กาเอ้ย กาวาวเอ้ยใคร อ๋อ หลับแล้วเหรอลูก เฮ้อ กว่าจะยอมหลับก็แผลงฤทธิ์ซะแทบแย่ เองหลับแต่ฉันยังต้องทำต่อไป นั่นคือเช็ดอึของเอง อ่ะใครมาล่ะ อ๋อพอเพิ่ม
<laughs> จ้ะแม่จันจ๋าทำอะไรจ๊ะ
อืมมาจ้าจ้าจ๋าจ๋าอย่างฉันเป็นสาวๆใช่นะ จะอะไรซะอีกล่ะ ก็จะเช็ดอึหลานมันนะสิ แม่มันเอามาฝากไว้ว่าจะไปธุระ น้อยให้นอนเท่าไหร่ไม่ยอมนอนอ่ะร้องงอแงงอแงจนชักกลุ้มใจ แล้วมันก็ขับจรวดพรวดออกมาเลย คอยยังชั่วกินนมไปอีกขวดเลยหลับไปด้วยความอ่อนใจ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งเช็ดอย่าเพิ่งเช็ด รู้ไหมว่าที่ถือน่ะอะไร
กระดาษมันแข็งหน่อยจะเอาไปช้อนอึหลานมันไปทิ้ง
อ่าแม่จันน่ะเพี้ยนนะ
อะไร
ใบสำคัญทะเบียนราษฎรรู้หรือเปล่า
ฮะ
เมื่อก่อนน่ะเขาเรียกว่าสำมะโนครัว เกี่ยวข้องกับชีวิตของคนทุกๆคน ตั้งแต่เกิดจนตาย ขืนเอามาเช็ดอึ <laughs> เดี๋ยวก็มีปัญหาหรอก
ฮะจริงเหรอ อุ้ยตายจริงไอ้ฉันก็ไม่ทันมองนะเนี่ยพอเพิ่ม
ก็จริงอะสิ ขืนเอาไปเช็ดอึหลานแม่จันน่ะจะเดือดร้อนนะจ๊ะ
อืม
อ๋อโน่น
ใช่
คุณประหลัดลิขิตกำลังขี่รถมาพอดีเอาเชิญเชิญเชิญทางนี้หน่อยเถอะครับคุณประหลัด
อ๋อสวัสดีครับพ่อเพิ่มแม่จัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่าน
ท่านประหลัดขิด
คือเอ่อเรียกยาวๆหน่อยเต็มๆชื่อดีกว่าครับปลัดลิขิต <laughs> เรียกขิดขิดเฉยๆฟังมันทะแม่งทะแม่งครับเดี๋ยวจะเป็นท่านปลัดขิกไป <laughs> พ่อเพิ่มแม่จันมีอะไรกับผมเหรอ
เออ เฮ้ย
คือผมรู้อะไรไม่ค่อยจะจริงนักหรอกครับ ผมบอกแม่จันเขาว่าทะเบียนราษฎรน่ะมีความสำคัญมากตั้งแต่เกิดจนตาย ช่วยบอกแม่จันเพิ่มเติมหน่อยเถอะครับ
อ๋อใช่ครับ ทะเบียนราษฎรนั่นเกี่ยวข้องกับคนเราตั้งแต่เกิดจนตาย พอมีเด็กเกิดในบ้าน เราต้องไปแจ้งเกิดกับนายทะเบียน นายทะเบียนจะออกสูติบัตรและเพิ่มชื่อเด็กเกิดในทะเบียนบ้าน พอย้ายบ้าน ก็ต้องแจ้งย้ายต่อในทะเบียน แล้วนำไปแจ้งย้ายเข้ายังในทะเบียนที่เราย้ายไปอยู่ หรือมีคนในบ้านตาย ก็ต้องแจ้งในทะเบียนให้ออกใบมรณบัตรให้ แล้วถอนชื่อคนตายออกจากทะเบียนบ้าน ปลูกบ้านใหม่ ก็ต้องนำทะเบียนราษฎรไปขอเลขบ้านต่อในทะเบียน เด็กจะแจ้งเข้าโรงเรียน ขึ้นทะเบียนทหาร การทำบัตรประชาชน การเข้าทำงานหรือเข้ารับราชการ แม้แต่การขอรับการสงเคราะห์ต่างๆ ก็ต้องใช้ทะเบียนราษฎรนี่ทั้งนั้น ทะเบียนราษฎร จึงมีผลต่อสิทธิประโยชน์อันพึงมีพึงได้ของบุคคล เป็นเอกสารสำคัญตามกฎหมาย เอกสารชิ้นนี้ต้องเก็บให้ดีนะครับ อย่าให้ชำรุดหรือเสียหาย เก็บไว้ในที่ที่ค้นหาได้ง่าย และต้องตรวจสอบดูว่า มีข้อความคลาดเคลื่อนหรือเปล่า เช่น ชื่อตัวผิด ชื่อสกุลผิด มีผีเข้ามาอยู่ในทะเบียนหรือเปล่า ถ้ามี ก็ไปขอให้ในทะเบียนแก้ไขเสียให้ถูกต้อง ถ้าปล่อยไว้เนิ่นนาน จะเป็นผลเสียอย่างรุนแรงได้ครับ
ฮะเห็นไหมล่ะ
อ๋อ
เห็นไหมล่ะ ว่าทะเบียนราษฎรนั่นนะมีความสำคัญเพียงใด เออ นี่เป็นเพียงย่อๆเท่านั้นใช่ไหมครับคุณปลัด
ครับ ยังมีอีกเยอะแยะมากมายสำหรับเจ้าของบ้านและคนในบ้าน เช่น รับมรดก การแสดงตัวเป็นทายาท การซื้อการขายที่ดิน อะไรอะไรก็ต้องใช้ทะเบียนราษฎรกับบัตรประชาชนเป็นหลัก แม้แต่จะขอหนังสือเดินทางไปต่างประเทศ
เออแหมฉันเกือบจะทำลายทะเบียนราษฎรของตัวเองซะแล้วสิเพราะมัวแต่หลับหูหลับตา <laughs> ขอบพระคุณท่านปลัดมากค่ะ
ขอบคุณครับ